ความฝันในการถ่ายวิดีโอของเด็กกลุ่มหนึ่งจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จนกระทั่งทุกวันนี้เป็นเวลากว่า 6 ปี ที่เด็กเล็กๆ กลุ่มนี้ยังคงบันทึกเรื่องราวต่างๆ เอาไว้อย่างมากมาย จากความสนุกในวันนั้น กลายมาเป็นความฝันในวันนี้ กับภาพยนตร์สารคดีฉลองครบรอบ 6 ปี Hardcore Team ในชื่อเรื่อง The Dream Boys
อยู่สมัยมประถมอะไรก็ร้องเพลงกับน้องอยู่บ้าน
เออ
อ่า
เอา
ก็ซื้อแผ่นคาราโอเกะอะไรมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ อืม
เล่นอยู่บ้านร้องอยู่บ้านกับน้องสองคน
ดูคอนเสิร์ตดูอะไรท่าตีท่าอะไร
อืม
แล้วก็มาหัดตีลมตี มือตีเท้าเอาเอง
เห็นรุ่นพี่เล่นครับแล้ว คิดว่ามันเท่ดีไว้เล่นยืดหญิง
กูก็เล่นกีตาร์ธรรมดากูคิดว่าอยากเล่นเท่ธรรมดา แล้วกูก็ เออพอรู้ว่าเอาดีไม่ได้ กูก็มาร้องเพลง
เออ
กูเข้าตอนแรกกูเข้าใจว่ากูร้องเพลงเก่งเพลงเก่งเพลงเพราะที่จริงแล้วไม่ใช่ ก็มีคนด่ามีคนว่ามากูก็ฝึก ฝึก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 มา
ตอนนั้น คุยกับ ท็อป
อืม
คุยกับท็อปว่าอยากทำวงดนตรีวงหนึ่งเอาไว้ประกวด ที่อุดรพิษนี่แหละประกวดสตริงอุดรพิษ
อืม อืม
แล้วก็ตามหานักดนตรีที่เหลือทีละคนท็อปนี่เล่นกีตาร์
อ่า
ท็อปเล่นกีตาร์เราเล่นกลอง
อืม
ก็ชื่อวง The Hat นะครับ ก็มีผมมีบอย
แล้วก็ตามหามือเบส ก็ได้เจ้าช่วงหนึ่งได้เจ้า
อืม
เล่นเบส แล้วก็ได้ที
อืม
แล้วตอนนั้นก็ นักร้องก็ลองไปเรื่อยๆ
ไนท์ แล้วก็คิวครับเนี่ยอันนี้เป็นแรกๆเลย ยุคบุกเบิก แล้วก็เปลี่ยน
จนมาได้ก๊อฟ
เนี่ย The Heart คิดว่ามันแน่นเว้ยกูเลยอยากจะร้องอยากจะมีวงแบบนี้มั่งอะไรเงี้ยก็เลยลองดูก็ลองทำดูโอเค กูไม่เคยเห็น พูดง่ายๆว่าไม่เคยเห็นมือกีตาร์เก่งอย่างนี้ไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าเก่งที่สุดนะเว้ย เก่งแบบนี้คือเก่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยแบบว่าจะได้แบบมาร่วมงานหรือว่าจะได้มา มาทำอะไรด้วย มือกลองโอเคเก่งทุกคนล้วนแล้วแต่มีฝีมือก็เลยแบบอยากจะลองดูไว้เผื่อมันจะได้ไปถึงที่เคยคิดไว้ที่เคยฝันไว้แหละลมๆแรงๆ
อยากมีห้องซ้อมอยาก มีวงเป็นของตัวเองผมเป็นคนเริ่มเลยจริงๆจริงๆเลย ว่าจะรวบรวมเงินกันซื้อกองชุดอะซื้อต่อพี่คนหนึ่งชื่อพี่ยิม ได้ราคาถูกมากแล้วก็เอามาตั้งไว้ บ้านคิว แล้วก็ซ้อมกัน พัฒนามากฝีมือแบบ ก็พัฒนาครับก็ได้รู้ว่าเล่นเป็นวงมันต้อง ไม่มีอะไรเด่นเกินใครมันต้อง balance กัน
ก็เล่นประกวดเรื่อยๆ ประกวดงานนอกบ้าง ด้วยความเป็นเด็กคิดว่า เฮ้ยนี่แหละสุดสุดเลยสุดๆใช่แหละ มีเพื่อนเล่นได้หลายอย่างร้องได้หลายอย่าง
คือทุกคนเนี่ย ไม่ได้มาอยู่รวมกันแล้วฝันเว้ย ว่าจะเป็นนะ แต่ทุกคนน่ะมีความฝันอยู่แล้ว คนละฝัน แล้วมาอยู่รวมกัน ไม่ได้อยู่รวมกันเพื่อฝันอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนแม่งก็อยากจะไปให้ถึงอยู่แล้วอยากจะไต่เต้าอยู่แล้ว ก็ต้องประกวด
ถามว่าลงตัวไหมลงตัวด้วยความเท่มากกว่าไม่ใช่ที่ฝีมือเพราะว่าฝีมือไม่ได้อะไรมากมายเลยก็ วัยรุ่นเล่นดนตรีก็ คิดว่ามันเท่อะภาพลักษณ์วงมันเท่แล้ว มันก็เลยชอบ
ขอบคุณมากครับ
ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง
ขอบคุณมากครับ
รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เจ็บช้ำมากี่หน เมื่อรักคนที่เขา
ความฝันตอนที่รวมวง The Heart นี่ก็จะแบบว่า ออกเทปเฮ้ยอยากออกเทปว่ะ ภาพลักษณ์วงเราก็เจ๋งนะ อยากจะออกเทปอยากจะลองดูให้มีชื่อเสียงอยากมีชื่อเสียง ใช่ตอนนั้นอยากมีชื่อเสียง
ทำเพลง ส่งไป Hot Wave ก็ฝันเหมือนเด็กทั่วไปครับเหมือนเพื่อนๆทั่วไปอยาก มีอัลบั้มของตัวเองมีเพลงฮิต อืมใช่ครับ
ใช่ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่มีแผ่น ตื่นเต้นมาก โหไม่ได้นอนไม่ได้อะไรกันเลย
เป็นการเข้าห้องอัดครั้งแรก
เป็นการเข้าห้องอัดครั้งแรกเลยตื่นเต้นตื่นเต้น
ได้แต่เลี้ยวมองไปสุด ฟ้าไกล มันช่างน่าเสียดายที่เราไป ไม่ถึงขอบฟ้า
ก็มีอยู่แล้วแหละ